ใครมาบอกให้เขาใส่นำที่นั่น ว่าของแท้คือกับเล็บว่า หันมือหันมันคือสั้นเป็นกุ้งของมันเลย ก็คือคักเลย ตาของมันเลย แล้วมันก็บ่บอกเขามันเอาหยังใส่อะ แต่นี่แค่ที่ร้านดีๆ แล้ว
โอ้ หลุดเลย
เอานี่เอานี่ใส่
ปลานิล
เอานี่ใส่
หันมาพี่
เราเรียกของผิด เอาลูก
โอ้
เขาคุยกันอยู่ รู้จักมีมารยาทไหม
โอ้ เหมือนว่าจุ้มของเขา
เอาลูก ไหน เอานี่ใส่ นี่ใส่ นี่ใส่ หากินเลย
กลายเป็นว่าเป็นหมู่ร้อนยาง
เออ เดินไปเดินมา
จริงๆ นะ
เขาบอกอยู่นี่
ตั้งเจ้าของไว้ อุตส่าห์เอาหน้าเอาตาให้
มาวัดกัน เราก็หน้าเดียวกัน อยู่ข้างกัน ไม่ใช่อยู่คนแบบนั้น
โอ้ย อย่าพากันขี้โม้หลาย โอ้ย
แกเว้าอยู่นะ
ผู้นั้นโม้ใส่กัน ผู้นี้โม้ใส่กันอยู่นี่เลย เออ ผู้หนึ่งได้น้อย ผู้หนึ่งได้หลาย เอากันอยู่นี่เลย
เจ๊กระสังได้รถ
ลงไป ลงไปแล้ว
โอ้ย เราห่างกัน เอาเลย มันพลาดอะไร พลาดอยู่ หวานก่อน ก่อนมา
เจ๊ก็ได้ดึงเลยก่อนเนาะ ไปหยุดยา เมื่อวานนี้ก็มุ้งคาด
นี่ผม
อยู่ซอกอะ
เดียวนั้นมันวังเวง
ข้างในนะ
มันมีเครื่องคุย
เด็กยังน้อย
หนักกว่าเก่าอีก
เด็กยังน้อย ไปพันต้นไม้แล้วก็
ปล่อยปวดยืดตายเถอะเนาะ บ่น่าห้องบอกเลย ปล่อยคน
สมพอคนเข้าไปไล่อะเนาะ
สองสามเจ้า สี่เจ้านะข้างใน
อันนั้น
เดียวแล้วว่า โอ้ย ขนาดนั้น คือหากุญแจที่เสียบไว้อยู่ กูวันนี้มันไป มันเอาให้ได้ก็บ่เอา ทำท่าเว้า บ่ กระจอก มันเบิดเหยื่อเจ้าแล้วค่อยไปเอาได้เด็ก
โอ้ย กูเบื่อคนเด้ ได้ดึงปลาแค่สามตัวหนึ่ง เว้าเบิดมื้อ
มันต้องเฮ็ดเอง
ได้
เออ ถ้านอกจากก็ได้ไปนั่งคนนำกันหั่น เออ อีเอานำอยู่นะ บ่ละ ได้นั่นเท่านั้นเท่านี้ เอารู้นำกันดิ ได้ตำราผสมมาแล้วมา
ฮี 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 เบิ่งฮี
เออ วุ่นว่า
บ่เปลืองเหยื่อนำ
โดนโดน
ดึงเอา ดึงเอา ว่าอายเขาเป็นบ่นะ ก็หั่นนะ
บ่แม่นว่าคนมานั่งเดียวแล้วก็นั่งตก
ว่าตกกันก็บ่เอา เดี๋ยวเหยื่ออันเจ้า เปิดไปเหยื่อเจ้าดิ